อรุณสวัสดิ์ครับ เพิ่งตื่นแบบสดๆเลยนะครับ ตื่นก็คว้ากล้องมากด record เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็น one day vlog นะครับที่ภูเก็ตว่าเออมา surf หนึ่งวันที่ภูเก็ตเนี่ย คนเดียวเนี่ยทำอะไรบ้างนะฮะ ชึบ ก็ ปกติแล้วนะครับจะตื่นประมาณนะครับแปดโมงแปดโมงครึ่งเก้าโมงแล้วก็จะลงไปดูคลื่นก่อนตอนเช้าว่าคลื่นเป็นไงเล่นได้ไหม condition เป็นยังไงถ้าเล่นได้ก็เล่นถ้าเล่นไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอแปรงฟันก่อนละกัน เดินออกมาจากห้องปุ๊บก็คือลมแรงปั๊บ นี่ที่พักผม ปุ๊บ shortcut shortcut ไปทะเลนะครับ ลมแรงมากอะ โอ้โห ไม่น่าจะได้เล่นแล้วครับลมแรง ลมมันแรงนะครับแล้วก็คลื่นมั่วมากก็เลยคิดว่าตอนเช้านี้จะไม่ลงนะครับอาจจะรอดูตอนเย็นอีกทีหนึ่งช่วงน้ำลงว่าลมเบาลงหรือยังนะครับถ้าลมสงบ อาจจะได้ลงตอนเย็นเดี๋ยวกลับที่พักก่อนไป ห้องแล้วนะครับเดี๋ยวพามาทัวร์ห้องก่อนดีกว่าปกติผมก็จะนอนแถวหาดเนี่ยนะครับวนไปแล้วแต่โปรโมชั่นแล้วแต่ราคานะครับแล้วแต่อารมณ์ก็ครั้งนี้นะครับนอนที่กะตะไวท์วิลล่าหรือว่าไวท์วิลเลจวะน่าจะไวท์วิลล่านะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับเอ่อหน้าหาดเลยนะครับมี shortcut ให้เดินลงไปได้นะครับครั้งนี้มานอนครั้งที่สองนะครับก็ราคาดีอยู่นะครับแล้วก็พี่ที่ดูแลเขาน่ารักดีนะครับเดี๋ยวพามาดูห้องเอาแบบสดๆเลยนะก็มีจัดบ้างแหละมาให้ดูข้างนอกก่อนกัน มันก็จะเป็นสองหลังแบบนี้ แล้วก็มีที่ตากผ้าให้ เดินเข้ามาก็ มีเตียงนี่ครับ ห้องน้ำ ก็ไม่มีอะไร ปุ๊บ จริงๆตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งอันนู้นนะครับ แต่ว่าผมย้ายมาแล้วก็ตรงนี้เอาไว้วางราวเสื้อผ้าเวลาที่ฝนตกก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็วางพวกกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ ถ่ายรูปอะไรต่างๆตรงนี้นะครับที่รุงรัง ใกล้ๆหัวนอนนี่เป็นตู้เสื้อผ้า หนึ่งตู้พอ อันนี้ตู้เย็น มีแค่ช็อกโกแลต ย้ายโต๊ะทำงานมามุมนี้นะครับเอาไว้เล่นเล่นคอม ให้ได้แสงธรรมชาติหน่อยเพราะว่าพอมันอยู่มุมนู้นแล้วมันอุดอู้นะครับนั่งมองตัวเองก็ยิ่งอุดอู้เข้าไปใหญ่ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับที่นอนก็ไม่ได้เก็บนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับขอตัวไปอาบน้ำแล้วกันวันนี้คงไม่นอนต่อแล้วเดี๋ยวจะพาไปนั่งร้านกาแฟร้านโปรดร้านใหม่ของผมนะครับเขาสวนพ่อไปนั่งทำงานเล่นคอมกินข้าวกินกาแฟแป๊บหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ขออาบน้ำก่อนแล้วกัน
혼자서 추억을 가진 것만 같아도 이대로는 조금의 서운해하던 내 모습들 다 무심코 하나 둘 열어 마음 담을게. 아직은 우습고도 서툴지만 사랑 얘기 어색한 이야기가 오고 갔던 사람 얘기 지나간 시간 속에 홀로 나만 변했나 봐요. 그때는 아무것도 아니었던 추억 얘기 얼마 전 새삼스레진 한 속마음 얘기도 이제 나 슬쩍 답장 한번 해볼게요. 이제 나 슬쩍 답장 한번 해볼게요. 이제 나 슬쩍 답장 한번 해볼게요.
ก็เมื่อกี้ไปกินข้าวนะครับแล้วก็นั่งทำงานแป๊บนึงก็ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับฝ่าฝนกลับมานั่งเล่นคอมที่ห้องดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนเย็นเนี่ยฝนเนี่ยหยุดตกหรือว่าตกปล่อยๆแต่ว่าคลื่นมันดีมากก็จะลง เดี๋ยวไป Rip Curl กัน
นำทีมโดย owner นะครับ เราจะไปช้อปปิ้งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พนักงานสุดสวยนะครับ ซื้อบิกินี่
อันเนี้ยคนมักสงสัยว่ามันมีไว้ทำไม
อันนั้นอันนั้น
คือมีไว้เกี่ยวกับเชือกกางเกงป่ะ เพื่อไม่ให้มันเลิกขึ้นมา ใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับ
อ๋อ อ๋อ ผูกกับเชือกก็ได้ใช่ไหมครับ ขอดูหน่อย อ๋อ ให้ให้น้องเบียร์บอกหน่อยครับว่าเออ Rip Curl อยู่ตรงไหนนะครับผม
ริปเคอร์อยู่หน้าหาดกะตะนะคะ ตรงข้ามกับเทศบาลค่ะ
บอกกัน มาแล้วนะจ๊ะ
Unbox
เฮ้ยดูดีอยู่นะเว้ย มือสองฐานะอย่างเราอ่ะ มือสองทั้งนั้น
อิจฉาเลยอ่ะ
ก็เล่นด้วยกันนี่แหละพี่จุ๋ม
ขอยืมเล่นบ้างดิ
ขอยืมเล่นบ้างดิ
ไม่ต้องยืมไม่ต้องบอกอ่ะ
ดีเวอร์
สองพันห้า
โหย
ขอบคุณพี่เรนะฮะ
เหมือนได้ฟรีอ่ะ
บอกพี่เลไปหาให้มั่งดิ
เดี๋ยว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 บอกให้พี่
หาให้แอลหน่อย
You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh,
ผมไปซ้ายนะ
I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. Maybe let's take a drive, take a drive.
Way oh way oh oh oh. Way oh way oh oh. Way oh way oh oh oh. Way oh way oh oh. Way oh way oh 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 oh. Way oh way oh. Way oh way oh oh oh. Way oh way oh. You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Way oh way oh oh oh. Way oh way oh oh. Way oh way oh oh oh. Way oh way oh oh. Way oh way oh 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 oh. Way oh way oh. Way oh way oh oh oh. Way oh way oh oh.
อ่ะ เริ่ม ใหม่ๆเลยปะครับ
ใหม่ๆเลยค่ะ
อื้อหือ
นี่แหงไฟเลย
คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน
ครับขอบคุณที่วันนี้อยู่ด้วยกันทั้งวันนะครับ หวังว่าจะเพลิดเพลินไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบาย